ยี่สิบสาม สิงหาคม สองห้าหกแปด นะครับ ดาวเสาร์เนี่ยมีการโคจรถอยหลังจนข้ามราศีนะครับ จากปัจจุบันดาวเสาร์สถิตที่ราศีมีน นะครับ แล้วก็วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม หกแปด นี้ ดาวเสาร์มีการเคลื่อนถอยหลังเข้าราศีกุมนะครับ โดยการ เดินถอยหลังเนี่ยจริงๆในดาราศาสตร์เนี่ยดาวไม่มีการเดินถอยหลังนะครับ แต่ในทางโหราศาสตร์เนี่ยอธิบายให้เข้าใจง่ายนะครับ ในมุมมอง ที่ระยะห่างนะครับ ระหว่างดาวต่างๆเนี่ยมาใกล้ชิดกัน ก็จะทำให้มุมมองที่เห็นที่เราเห็นดาวเสาร์เนี่ยนะเห็นว่าเขาเดินช้าจน มุมมององศาเนี่ยดาวเสาร์ไปอยู่อีกราศีหนึ่งนะครับ อยู่ในโซน ที่ถอยหลังนะครับ ซึ่งเป็นอันเข้าใจกันนะครับ คราวนี้การที่ดาวมีลักษณะเดินช้าหรือถอยหลังเนี่ยนะมันส่งผล หลักๆแล้วก็คือส่งผล ต่อผู้ที่ มีลักษณะตัวตนสัมพันธ์กับดาวเสาร์แหละนะครับ ก็คือเช่นคนวันเสาร์อย่างเงี้ยนะฮะหรือ ชาวลัคนาราศีมังกรอย่างเงี้ยนะครับ คือมังกรเนี่ยมีดาวประจำตัวเป็นดาวเสาร์นะนะแล้วก็คนวันเสาร์เนี่ยดาวประจำตัวก็คือดาวเสาร์แน่นอนอยู่แล้วนะครับ โดยในช่วงที่ผ่านมาที่ดาวเสาร์เขา เริ่มจะถอยหลังนะครับ เริ่มจะพักองศาเนี่ยนะครับ ก็ มีความรู้สึกว่า เบื่อเบื่อนะฮะ สังกะตายนะไม่ค่อยอยากจะทำอะไรบางทีเซ็งๆนะครับ หรือมีอีกอารมณ์หนึ่งก็คือหวนย้อนคิดเรื่องเก่าๆหรือว่ากลับไปทำอะไรเก่าๆที่ เราเคยนึกไว้นานแล้วหรือเคยคิดไว้นานแล้วว่าจะทำแล้วยังไม่เคยทำนะครับ ก็จะได้กลับไปทำ มีมีหลายรูปแบบนะครับ หลักๆก็สองรูปแบบนี้นะครับ ดาวเสาร์เนี่ยถอยหลังเนี่ยไปถึงช่วงประมาณเดือนพฤศจิกายนนะครับ หลังจากนั้นก็จะเริ่ม เริ่มขยับ เริ่มขยับ เดินหน้าละ จากถอยหลังนี่ก็จะมาเดินหน้าในมุมมองนะก็จะเริ่มเดินหน้าเนี่ย แล้วก็จะเดินหน้าไปถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ หกเก้า นะครับณขณะนี้ก็ยังอยู่ในราศีกุมอยู่นะ คราวนี้เขาจะโคจรเดินหน้าจนข้ามราศีอีกครั้งหนึ่งในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ หกเก้า นะครับ ข้ามไปราศีมีนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงที่เราดาวเสาร์เนี่ยถอยหลังมาอยู่ที่ราศีกุมกินเวลาประมาณสักหกเดือนโดยประมาณนะครับ ก็ส่งผลแน่นอนนะส่งผล ใหญ่หลวงยิ่งยวดเหมือนกันนะครับสำหรับทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีเลยนะครับ โดยที่ราศีที่จะเห็นชัดที่สุดเนี่ยมันก็จะมีอยู่สี่ราศีนะครับสี่ราศีก็คือแบ่งเป็นสองราศีที่ เจอดาวเสาร์เนาะแล้วก็อีกสองราศีที่ ดาวเสาร์เนี่ยออกนะครับจากการสัมพันธ์ดวงนะครับ เอาราศีที่ ที่ออกจากดาวเสาร์เขาเรียกว่าดาวดาวเสาร์ออกจากดวงก่อนที่มันถือว่าเป็นหกเดือนที่คุณได้ปลอดโปร่งนะได้สบายอกสบายใจ ได้สะสางเคลียร์ปัญหาอะไรแล้วเหมือนยกภูเขาออกจากอกอะ อะไรที่มันแบบว่าติดค้าง เป็น สิ่งที่ทำให้อึดอัดนะครับ ภาษาใน จิตวิทยาบอก อะไรที่มันเป็นตุ้มถ่วงขาเรา นะเราอาจจะสามารถกำจัดมันออกไปได้ สองราศีนั้นก็คือ ราศีมีนแล้วก็ราศีกันนะครับ ราศีมีนกับราศีกันนี่เห็นได้ชัดเพราะว่า ดาวเสาร์เนี่ยจะเคลื่อนจนถอยจากราศีไปเลยนะครับ ราศีมีนก่อนหน้านี้อาจจะมีเรื่องของลาภผลที่ต้องแสวงหาหรือไขว่คว้านะสิ่งใดสิ่งหนึ่ง อาจจะเป็นเรื่องของสินเชื่อต่างๆหนี้สินต่างๆอะไรที่มันจะสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตในระยะยาวบางคนไปกู้บ้านส่งบ้านบางคนผ่อนรถนะครับบางคนต้องมีเรื่องของ ภาระ เกี่ยวกับสมาชิกครอบครัว ช่วงที่ดาวเสาร์เดินถอยหลังไปเป็นวินาศเนี่ยหลายๆอย่างเนี่ยมันจะเบาลงนะครับ มันจะเบาลงความเครียดความวิตกกังวลต่างๆจะลดน้อยลง แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยในการที่คุณกำลังจะแสวงหาลาภผลอะไรบางอย่างที่อดทนมานานแล้วเนี่ย คุณก็อาจจะต้องเปลี่ยนเส้นทาง นะครับเส้นทางที่มันยากลำบากเนี่ยคุณอาจจะต้องยุติมัน แล้วก็ไปหาเส้นทางที่มันง่ายกว่านะครับดาวเสาร์มันคือความยากลำบาก นะเพราะฉะนั้นถ้าเสาร์เป็นวินาศแล้วแสดงว่า ความยากลำบากเนี่ยความยากลำบากเนี่ยมันลดน้อยถอยลงละนะครับ แต่ข้อดีก็คือคุณอาจจะ มองเห็นในช่องทางใหม่ๆลู่ทางใหม่ๆนะครับ อย่างราศีกันเนี่ยเสาเล็งลัคนามาเมื่อช่วงเดือนตั้งแต่พฤษภานะมิถุนากรกฎาสิงหา นะครับก็ประมาณสามเดือน ก็เป็นช่วงที่อาจจะมีปัญหาเรื่อง คู่ครองนะครับคนรักเนาะหุ้นส่วนคู่สัญญาคนที่ทำธุรกิจก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับหุ้นส่วนนะครับ ดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวเจริญปุตตะซึ่งแปลว่าสิ่งใหม่ๆบุตรหลานบริวาร เพราะนั้นสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นสำหรับราศีกันในช่วงสามเดือนที่ผ่านมาก็เป็น สิ่งใหม่ๆที่เต็มไปด้วย ปัญหาแล้วก็การต้องแก้ปัญหา คุณอาจจะมีภาระ อะไรใหม่ๆขึ้นมานะภาระหน้าที่หรือว่าความรับผิดชอบใหม่ๆเข้ามาโดยที่ คุณอาจจะตั้งตัวหรือไม่ได้ตั้งตัวก็ตามแต่แหละ แต่มันก็อาจจะนำมาซึ่งเรื่องของความเครียดเนาะความวิตกกังวลนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันจะ เบาบางลงถึงขั้นหายไป นะครับคุณอาจจะรู้สึกว่า อุปสรรคหรือ อะไรต่างๆที่ต้องเริ่มใหม่เนี่ยมันไม่จำเป็นแล้วนะครับ อาจจะไปโฟกัสกับสิ่งเก่าสิ่งเดิมที่เราชอบนะครับแล้วมันไม่ยากเกินไป สำหรับ คนที่กำลังเรียนนะนักเรียนนักศึกษาอาจจะเห็นได้ชัดมากกว่า ปุตตะดาวเสาร์เล็งรักเนี่ยเราอาจจะเจอปัญหาเกี่ยวเรื่องการเรียนนะครับ อาจจะมีความ ยุ่งยากนะครับมีลักษณะของการที่ต้อง เรียนรู้อะไรที่มัน เป็นเรื่องยากนิดหนึ่งนะครับเจออุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนนะ พอปุตตะตกอริแล้วเนี่ยยังเจออยู่ไหมยังเจออยู่นะครับ แต่นะครับการที่ดาวเสาร์ไปอยู่กับราหูเนี่ยหมายถึงว่าเรามีตัวช่วยนะครับไอ้สิ่งที่ยากๆเนี่ย เราพอที่จะมีตัวช่วยหรือมีคนช่วยอยู่นะครับก็สามารถทำให้เราผ่านพ้นไปได้นะครับ ดาวพฤหัสเนี่ยซึ่งเป็นดาวเกี่ยวกับการเรียนนะครับของราศีกันเนาะยังอยู่ตำแหน่งกัมมะเพราะฉะนั้น ยังสามารถที่จะอ่านเขียนเรียนหนังสือทำทุกอย่างเนี่ยประสบความสำเร็จได้แต่ต้องอาศัยความมานะพยายามนะครับแล้วก็อะไรที่ เรียนไปแล้วอาจจะยังไม่เข้าใจเนี่ยอาศัยการทบทวนนะครับแล้วก็กลับมาฟังกลับมาเรียนซ้ำอย่างเงี้ยจะทำให้เข้าใจได้มากขึ้น ดาวพฤหัสเป็นอุจจาวิราชเพราะฉะนั้นเนี่ย การกลับมาเรียนซ้ำฟังซ้ำทำซ้ำเนี่ยประสบความสำเร็จแน่นอนแต่ทำไมต้องซ้ำล่ะเพราะว่าพฤหัสก็เป็นประเกษตรด้วยคือไม่สมบูรณ์ บางอย่างต้องแก้ไขต้องพลิกแพลงต้องทำซ้ำนะครับ ก็ไปพูดถึงดาวพฤหัสเล็กน้อยเพราะว่าสัมพันธ์กับดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจริญปุตตะซึ่งแปลว่าการเรียนด้วยนะครับ เพราะนั้นเนี่ย โล่งขึ้นไหมโล่งขึ้นมีตัวช่วยมากขึ้น หลายๆอย่างเนี่ยมีทางออกมากขึ้นสำหรับราศีกันนะ แล้วก็มีนอย่างที่บอกไปนะครับเป็นสองราศีที่ ชัดเจนที่สุดแล้วว่า เหมือนยกภูเขาออกจากอกนะครับหลายๆอย่างก็โล่งสบายขึ้นมีทางออกมากขึ้นนะแก้ไขปัญหาได้นะครับ แล้วก็อีกสองราศีที่ เป็นราศีที่ต้องรับมือแล้วกันนะกับดาวเสาร์ แต่การรับมือเนี่ย เราอาจจะแปลความหมายฟังครั้งแรกอาจจะแปลความหมายว่าการรับมือมันต้อง ไม่ดีแน่เลยใช่ไหมต้องเหนื่อยต้องหนักใช่ไหม ก็มีทั้งสองอย่าง การรับมือกับดาวเสาร์เนี่ยนะครับ รับมือกับปัญหารวมไปถึง รับมือกับความมั่งคั่งด้วยนะ นะครับ ถ้ายังไม่เคยฟังที่ไหนว่าดาวเสาร์คือความมั่งคั่งนะครับนะ หมอแมนก็จะบอกให้ทราบนะครับ ดาวเสาร์เนี่ยเขาบอก โทษทุกข์ให้ทายเสาใช่ไหม แต่ดาวเสาร์ในอีกบริบทหนึ่ง ดาวเสาร์คือโชคลาภใหญ่นะครับ โดยที่ โชคลาภในแบบฉบับของดาวเสาร์เนี่ยมันคือโชคลาภแบบไหน ดาวเสาร์คือความช้าความนานความอดทน เพราะฉะนั้นโชคลาภเนี่ยก็ต้องเป็นโชคลาภที่เราอดทนรอคอยมาแล้วก็ได้ลาภผลนั้นนะครับสองราศีนะครับที่ได้อิทธิพลที่ดีเกี่ยวกับลาภผลที่รอคอย ก็คือ ราศีกุมแล้วก็ราศีสิงห์นะครับ ราศีกุมเนี่ยชัดเจนดาวเสาร์เนี่ยถอยหลังมาทับลัคนาราศีนะครับ ราศีกุมมีราหูเนี่ย ทับอยู่ก่อนแล้วซึ่งราหูเนี่ยเป็น ดาวคู่มิตรของดาวเสาร์นะครับเป็นเพื่อนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อดาวเสาร์มาทับราหูนะครับเกิดเป็น ทางภาษาโหราศาสตร์เรียกว่าโชคเทวฤทธิ์ โชคเทวฤทธิ์เนี่ย เป็นจังหวะโอกาสที่จะบ่งบอกว่า ชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยนะครับหรือราศีราศีกุมรวมทั้งราศีแล้วก็ลัคนานะทั้งสองอย่าง เน้นหนักไปที่ลัคนาหน่อยนะครับลัคนาก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับราศีเนี่ยจะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ชาวราศีและลัคนาราศีกุมนะครับ เมื่อดาวโชคเทวฤทธิ์นะครับทับเรือนชะตาบ่งบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ จะมีสิ่งที่คุณคาดหวังไว้เนี่ยเป็นจริงนะครับเกิดความสำเร็จตามเป้าประสงค์นะ เป็นสิ่งที่คิดไว้นะตามความมุ่งมา่ปรารถนา แล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่ใช่สิ่งเล็กๆด้วยนะครับเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่นะ เพราะว่าเสาร์กับราหูเนี่ยดาวใหญ่ทั้งคู่เนี่ย ดาวใหญ่ทั้งคู่เลยนะครับ ในหลักการดูดวงตามลัคนาราศีเนี่ยนะครับหรือว่าโหราศาสตร์ในแบบฉบับไทยเนี่ย ให้ความสำคัญกับ ดาวใหญ่เนี่ย หลักๆเลยนะก็คือ ห้า เจ็ด แปด ห้า เจ็ด แปดคืออะไรห้าคือดาวพฤหัสบดี เจ็ดคือดาวเสาร์แปดคือราหูนะครับ จะให้ความสำคัญ กว่าดวงอื่นๆแล้วกันใช้คำนี้นะครับ อีกดวงหนึ่งก็คือจริงๆก็คือยูเรนัสนะครับหรือมฤตยูแต่มฤตยูเนี่ยโคจรทีละเจ็ดปีนะครับ ต่อหนึ่งราศีนะเพราะนั้นเราอาจไม่พูดถึงในคลิปนี้เพราะนั้นเนี่ย ห้า เจ็ด แปด <laughs> ในรอบนี้เนี่ยคลิปนี้เราพูดเนี่ยเจ็ดกับแปดอยู่ร่วมกันแล้วนะเรียกว่าโชคเทวฤทธิ์เนี่ย โปรเจกต์ใหญ่โครงการ ใหญ่นะฮะ อะไรที่มันเป็นเมกะนะเมกะโปรเจกต์เลยโปรเจกต์ใหญ่ๆเลยนะครับ ลัคนาราศีกุมกำลังจะได้สัมผัสนะครับ กำลังจะมีข่าวดีวี่แววที่ดีนะครับเข้ามาในดวงชะตาไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนหรือว่าเรื่องการทำงานเรื่องธุรกิจต่างๆนะครับ ราศีกุมก็จะได้ partner ที่ดีนะครับ แต่มีข้อแม้อย่างหนึ่ง มันจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างด้วยนะครับถ้าคุณทำทุกอย่างนะ เหมือนเดิมนะฮะเหมือนเดิมอย่างที่คุณทำอยู่เนี่ย ความเปลี่ยนแปลงเนี่ยอาจจะ ไม่ได้เกิดขึ้นแบบชัดเจนนะครับคุณอาจจะสำเร็จแต่สำเร็จใน ในส่วนแบบ เล็กๆอ่ะนะครับ มีหมายถึงว่ามีความคืบหน้าขึ้นมากว่าเดิมนิดหน่อยนะครับ มันเทียบกับการที่คุณเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างไม่ได้และเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนี่มันคืออะไรนะครับเช่นเปลี่ยนสายงาน เปลี่ยนสายงานเปลี่ยนแผนกเปลี่ยนองค์กรอย่างเงี้ยนะครับ เปลี่ยนสินค้า สำหรับใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้า นะครับการเปลี่ยนเนี่ยบางทีมันไม่ได้ ไม่ได้ถึงขนาดว่าเปลี่ยนเอาของเก่าทิ้งไปเลยไม่ใช่ อ่าการเพิ่มเติมแล้วกันใช้คำนี้อาจจะถูกกว่าอ่ะก็คือเรามีสมมุติเราเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนาะเราเป็นนักธุรกิจ เราค้าขายสิ่งสิ่งหนึ่งอยู่ Product A นะครับซึ่งขายดีแหละ นะครับ พอเสาเดินมาเจอราหูแล้วเนี่ย คุณลองดูว่า มันมีอะไรที่สามารถมาเสริมกับ Product A เนี่ยได้ไหมเป็น Product B และสามารถเสริมเพิ่มเติมเข้ามาอีกเป็น Product C Product D E F ไปเรื่อยๆต่อยอดไปเรื่อยๆจุดนี้ฮะ ที่เป็นการบ้านนะครับทำ ขอให้เป็นการบ้านให้ลัคนาราศีกุมนะไปคิดเอานะครับ น้ำขึ้นให้รีบตักนะช่วงนี้ดาวเสาร์ยังถอยหลังเนาะ สิงหากันยาตุลานะพฤศจิกาในช่วงพฤศจิกาเนี่ยเสาร์จะเดินหน้า เพราะนั้นในช่วงสิงหากันยาตุลาอาจจะเป็นช่วงที่คุณเนี่ย สะสางปัญหาอะไรต่างๆนานาเนาะแล้วก็ มีอะไรให้ริเริ่มที่ ริเริ่มแล้วก็ทำเนี่ยนะครับ ก็เป็นช่วงที่เริ่มต้นก็อาจจะยังไม่เห็นว่าเฮ้ยมันประสบความสำเร็จแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็อดทนหน่อย ในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยทุกอย่างจะเริ่มเป็นเนื้อเป็นหนังนะนะครับเห็นเนื้อเห็นหนังละ ถ้าเป็นการลงทุนก็ สามเดือนก็คืนทุนถ้าเริ่มลงทุนเนี่ยเดือนสิงหาคมเนี่ยนะสามเดือนคืนทุนหลังจากนั้นก็เก็บเกี่ยวกำไร นะครับ คุณต้องมองว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับ ราศีกุมเนี่ยเป็น เรื่องของ ความโดดเด่นในเรื่องของเพื่อนฝูงด้วยนะครับ connection ต่างๆแล้วก็ที่สำคัญก็ตัวคุณเองก็จะเป็นตัวตั้งตัวตีด้วยถ้าคุณมีทีมนะตัวคุณเองก็จะเป็นตัวตั้งตัวตี ในการสร้างความรุ่งโรจน์ให้กับทีมแล้วก็ให้กับตัวคุณเองนะครับ เรามาที่ราศีสิงห์กันบ้างนะราศีสิงห์เนี่ย คุณมีราหูเนี่ยเล็งลัคนาราศีอยู่แล้ว หลายๆคนบอกว่าไม่ดี แน่นอนครับราหูเล็งลัคเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นพินทุบาทเนาะ เป็นดวงแห่งการเปลี่ยนแปลงนะครับ เป็นดวงแห่งการ เริ่มต้นใหม่ แต่ก่อนเนี่ยเขาบอกพินทุบาทดวงแตกดวงร้าว นะครับแต่คำนี้น่าจะมีมาหลายร้อยปีละ หมอแมนขอไม่ใช้ละนะครับ ว่ามัน มันก็ ใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ทุกวันนี้มันน่าจะโบราณไปแล้วสำหรับ สำหรับคนที่ มีความคิดนะ เพราะว่า อย่างตัวหมอแมนเองดวงส่วนตัวเนี่ยตัวหมอแมนเองนะครับมีดาวพินทุบาทถึงสามดวงนะครับว่าบอกดวงแตกดวงร้าวใช่ไหมอ่าดวงแตกดวงร้าวจริงไม่ใช่ดวงแตกดวงร้าวนะฮะคือมันแตกจากอะไรเก่าๆอ่ะ มันแตกจากอะไรเก่าๆเพื่อที่เราจะไปเริ่มต้นสิ่งใหม่นะครับมันเป็นแบบนั้นจริงๆเพราะว่า อย่างหมอแมนเองมีดวงแตกดวงร้าวเรื่องของครอบครัวแล้วก็ผู้ใหญ่ใช่ไหมนะก็ถึงขนาดที่ว่ามีญาติบางคนก็ พูดง่ายว่าตอนนี้ก็คือเหมือนเอ่อ แตกหักกันไปอะนะครับ แต่หลังจากแตกหักกันไปแล้วเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ย ได้เติบโตไปอีกอีกเวนึงนะครับแล้วดีกว่าเดิมด้วยนะครับ <laughs> เพราะนั้นมันอยู่ที่เราเนาะมันไม่ใช่ว่าทุกอย่างการแตกหักในดวงชะตามันจะนำพาให้เราเนี่ย นะร่วงลงต่ำลงอย่างเดียวเนี่ย ไม่ได้เสมอไปไม่ใช่เป็นอย่างนั้นเสมอไปนะครับทุกๆการเปลี่ยนแปลงหรือการแตกหักที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าคุณเป็นคนที่รู้จักคิดนะมี growth mindset นะรู้จักที่แสวงหาความ เติบโตความเจริญให้กับชีวิตนะคุณสามารถโตขึ้นได้อีกนะครับราศีสิงห์ก็เช่นเดียวกัน คุณมีราหูเนี่ยเล็งลัคนาราศีเขาบอกเป็นพินทุบาทเนอะ หลายๆคนก็กลัวแต่หมอแม่บอกไม่ต้องกลัวหรอกนะครับราหูทุกวันนี้แปลว่า ต่างประเทศ ราหูเนี่ยแปลว่าออนไลน์นะครับ ราหูเนี่ยแปลว่า ถ้าเป็นธุรกิจก็เป็นธุรกิจที่นำเข้าส่งออกอะต่างประเทศ นะเช่าซื้ออย่างเงี้ยครับ ธุรกิจเงินกู้อย่างเงี้ยครับ ธนาคารเนี่ย เขารวยด้วยดอกเบี้ยเงินกู้นะ อ่าดอกเบี้ยเงินกู้นะครับการกู้เงินเนี่ยเป็นราหูนะ อันนี้บอกให้ทราบนะครับ ธนาคารเนี่ยคือดาวพฤหัสนะ แล้วก็มีดาวศุกร์ผสมเพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องเงินสดใช่ไหม แต่เขามีราหูผสมอยู่ด้วย เพราะว่าราหูคือการกู้ยืม ราหูคือเรื่องของดอกเบี้ยนะครับ อันนี้บอกให้ทราบในโหราศาสตร์มันมีดาวที่ผสมผสานกัน เยอะแยะมากมายนะครับ เพราะนั้นถ้าเราจะตีความดาวดวงใดดวงหนึ่งเนี่ยจะตีว่าดีหรือร้าย แค่นั้นนะครับไม่ได้นะครับ ต้องตีความต่อว่าถ้าดีเนี่ยเขาดียังไงและถ้าร้ายเขาก็ร้ายแบบไหนเราสามารถพลิกแปลงไอ้ส่วนที่ร้ายเนี่ยกลับกลายเป็นดีได้ไหมนะครับหมอแมนบอกเลยว่าได้นะครับ ราหูเนี่ยนะครับเขาแปลว่าการ ร่วมหุ้นลงทุนด้วยนะ เสาเองก็แปลว่าการลงทุนและรอคอย เพราะฉะนั้นราหูก็เล็งรักอยู่แล้ว พอยี่สิบสามสิงหาดาวเสาร์มาทับราหูแล้วเล็งรักก็เป็นพินทุบาทซ้อนเข้าไปอีกนะ แต่เป็นทุบาทแบบเป็นพินทุบาทสองดวงนี้เขาเรียกว่าเป็นพินทุบาทที่เป็นโชคเทวฤทธิ์ นะครับแสดงว่าเป็นพินทุบาทเนี่ยที่ให้ ลาภผลแก่ชีวิตนะ แล้วจะทายดีหรือไม่ดีล่ะ การเป็นพินทุบาทเนี่ยแน่นอนครับจะต้องบังเกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้น ราศีสิงห์นะครับจะบังเกิดการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่อง หุ้นส่วนนะครับหุ้นส่วน เรื่องการงานนะครับอาจจะมีเรื่องของการ ยุติสัญญา เก่าแล้วก็ไปเริ่มสัญญาใหม่นะครับ แล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของ บางคนนะใช่ครับบางคนเป็นเปลี่ยนแปลงเรื่องของคู่ครอง คนรักนะครับเออ จะเปลี่ยนแปลงยังไงเนี่ยนะครับหมอแมนอาจจะไม่ได้ลงลึกมากนักเพราะว่า ติดในเรื่องของจรรยาบรรณโหรนะครับจรรยาบรรณโหรเนี่ยเขาบอกว่าห้ามทายสามีภรรยาให้ราคีนะทายว่าคนจะเลิกกันยังไม่ได้นะครับ หมอแมนบอกว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วกันนะครับแต่การเปลี่ยนแปลงเนี่ยมีมากมายหลายรูปแบบ อ่าบางคนเลิกกันเลิกกันแต่ในนามเคยเจอไหมเลิกกันแต่ในนาม อ่าสามีภรรยาเนี่ย จูงมือกันไป จดทะเบียนหย่า แต่ยังอยู่ด้วยกันนะ อ่าหย่ากันในในนาม หย่ากันทางธุรกิจ เคยเห็นไหมเคยเห็นนะครับหมอแมนก็เคยมี ลูกศิษย์ลูกลูกค้าสมัยก่อนนะครับที่หมอแมนแนะนำให้ไปทำแบบนี้เพื่อการแก้เคล็ดนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้จดทะเบียนหย่าบางคนก็แยกห้องนอนนะ เอ่อให้ทำให้เหมือนมันเลิกกันนะ <laughs> นะครับแต่สุดท้ายก็ต้องกลับมาดีนะครับเพราะว่า ความที่ราหูกับเสาร์เนี่ยรวมกันเป็นดาวคู่มิตร นะเป็นโชคเทวฤทธิ์เนี่ยจะต้องได้รับผลดีภายหลังภายหลังจากที่เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วนึกออกไหม อ่ามันต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงก่อน แต่ถ้าคุณไม่เปลี่ยนถ้าคุณไม่พยายามเปลี่ยนแปลงเองอ่ะปัจจัยภายนอกอ่ะเขาจะบีบให้คุณต้องเปลี่ยนแปลง แล้วเวลาที่เราคนเราถูกบีบให้เปลี่ยนแปลงมันจะรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมันจะรู้สึกว่าเป็นทุกข์นะ แต่ถ้าเราวางแผนแล้วเพื่อจะเปลี่ยนแปลงเองเนี่ยนั่นหมายถึงความเติบโตนะ เพราะราศีสิงห์เนี่ยนะครับโดดเด่นเรื่องอะไรบ้างหลายเรื่อง เรื่องหุ้นส่วนคู่สัญญานะครับ บางคนจะโสดๆอยู่อาจจะได้แฟนใหม่ด้วยซึ่งเป็นแฟนที่แบบ มี power มี power มีมี อ่ามีอิทธิพลมี power นะครับมีอิทธิพลทั้งกับเราแล้วก็คนรอบข้างนะครับ ได้คู่ค้าใหม่ๆแล้วเป็นรายใหญ่นะครับ ราศีสิงห์เองในช่วงนี้ ดาวอาทิตย์เนี่ย เป็นเกษตราธิบดีด้วยนะเข้มแข็งมั่นคงเห็นไหม อืมนะไอ้มีเรื่องของการเซ็นสัญญาหรืออะไรต่างๆนานาก็ดูให้ดีเพราะว่าดาวพุธเนี่ยจะย้ายเข้ามาทับวันที่ยี่สิบห้า เผอิญเขาเล็งกับราหูพอดีแต่พุธอันธพาลวิวาทราหูก็เป็นคู่ศัตรูกันเพราะนั้นอาจจะต้องเตือนเล็กๆน้อยๆฮะเรื่องของสัญญาเอกสารต่างๆข้อมูลข่าวสารที่อาจจะบิดเบือนได้ นะครับเพราะนั้นช่วงแรกๆที่ดาวเสาร์ย้ายมาเนี่ยมาสักเดือนสองเดือนนะครับช่วงเดือนแรกเนี่ย ก็อาจจะมีเรื่องให้ต้องแก้ไขเนาะให้ปวดหัว อย่างที่หมอแมนบอกนะครับต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงก่อนก่อนจะดีต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงก่อนนะครับแต่เปลี่ยนแปลงแล้วอ่ะดีแน่นอน เพราะว่าราหูก็อยู่กับเราหกเดือนไม่ใช่ราหูดาวเสาร์อะดาวเสาร์อยู่กับเราหกเดือนอยู่คู่กับราหูเนี่ยหกเดือนนะครับ อาจจะมีภาวะกดดันอยู่ตลอดนะหกเดือนนี้แต่ว่า กดดันแล้วได้ตังค์เอาไหม อ่าช่วงสองประมาณสองเดือนแรกเนี่ยอาจจะกดดันแล้วไม่ค่อยได้ตังค์ ช่วง สามสี่ เดือนหลังเนี่ยกดดันแล้วได้ตังค์เอาไหมนะหมอแม่บอกงี้แล้วกัน นะครับคือ เรื่องเงินก็สำคัญนะ <laughs> นึกออกไหม เออเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับมาพูดกันสี่ราศีหลักๆที่ ได้รับผลกระทบนะครับทั้งแง่ดีและแง่ที่ต้องระวังอ่ะทั้งสี่ราศีนะเกณฑ์ที่ดาวเสาร์เนี่ยถอยหลังนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการดูดวงคือการไม่ประมาทในชีวิตนะครับนะการดูดวงไม่ใช่เครื่องมือที่จะเอามาดูกันแค่ จะถูกหวยไหมอ่าหรือจะเป็นยังไงจะมีโชคไหมจะได้เลขอะไรไม่ใช่แค่นั้น นะโหราศาสตร์มีความลึกซึ้งแล้วกว้างมากกว่านั้นนะครับหมอแมนแค่หยิบยกมาพูด อ่าส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องหวยเรื่องตัวเลขใช่ไหมอ่าก็เป็นแค่เรื่องของคอนเทนต์นั่นเองนะครับแต่วันนี้ถึงถึงคราวถึงเวลาที่อาจจะต้องมาพูดคุยเรื่องของชชีวิตนะชะตาชีวิตหรือความจริงจังซีเรียสสักหน่อยนะก็ต้องมาพูดมาบอกกันนะครับในฐานะ โหรานักพยากรณ์นะครับ เอาละหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับก็มีสติตั้งมั่นในสิ่งที่ทำนะถึงเวลารู้จังหวะจากคนของดวงดาวแล้วว่าจะต้องทำอะไรก็ขอให้ ลงมือนะครับ ให้เต็มที่ให้สุดความสามารถนะครับ รับรองดวงไม่แย่อย่างที่คิดแน่นอนนะครับขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ